ถนนแคบนะคะทุกคนต้องคอยเดินหลบรถนะคะ
Your little tablets, that'll do it.
Tablet
Yeah.
อาหารเย็นของเราวันนี้นะคะก็คือน่องไก่นะจ๊ะน่องไก่บาร์บีคิว ทุกคนคะเดี๋ยวจะเดินไปหาซื้อ ที่ซักผ้านะคะแต่ว่าถนนแคบมากๆเลย น่ากลัว ใกล้ๆแคมป์นี้ไม่มีฟุตบาทให้เดินนะคะต้องเดินระวังมากๆเลย อันนี้คืออีกด้านหนึ่งของแคมป์เรานะคะโซนตรงนี้จะเป็นให้น้องหมามาวิ่งเล่นนะคะแล้วก็ ตรงกำแพงตรงนั้นนะคะที่เป็นรั้วก็จะเป็นเขตของเด็กนะคะค่ะเขาก็จะแบ่งโซนระหว่างน้องหมากับเด็กนะคะตรงนี้ดีมากๆเลย Welcome to Stoke Gabriel.
To the left.
To the left. That one you mean?
To the left, to the left. Yeah.
Left that one. Okay.
I think so.
Okay. ทุกคนคะหมู่บ้านที่นี่เงียบมากๆเรามาเดินหา ผงซักฟอกนะคะเพื่อจะเอาไปซักผ้า Yeah.
Hiya, you're right.
Hello. สวยมากๆเลยดอกไม้ ทุกคนครับตรงนี้ก็เป็นสวนแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิลหมดเลยใน garden นี้ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะเดินลงไปลงเนินนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ที่เราจองร้านอาหารเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะดูรอบๆหมู่บ้านด้วยแต่ว่า ขากลับนะคะคงเหนื่อยมากๆเลย เนินสูงมากๆเลยทุกคน รู้แล้วทำไมเนินสูงเราลงไปที่ทะเลกันนะจ๊ะ ดูนะคะ <laughs> Thank you. ถนนแคบนะคะทุกคนต้องคอยเดินหลบรถนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็มาจอดรถแล้วก็ปิกนิกกันได้นะคะหลายๆคนเลยมาปิกนิกกันนะคะ โอ้โหคนเยอะมากเลยค่ะตรงนี้เรา book ไว้แล้วนะคะเราจองไว้พรุ่งนี้นะคะจะมากินอาหารเย็นกันที่นี่นะคะ นี่บางคนเขาก็มาตกปูกันนะคะ
Hiya, can you find that chip there?
Hello. I have that sorbet, please.
Sorbet.
I don't know what that is.
Blood orange.
Yes, please.
Anything, clotted cream, cookie, anything, whatever you put in. I like it all. <laughs>
What you got?
Vanilla.
ถึงร้านขายของแล้ว
Washing powder, just any the little tablets that'll do, isn't it?
Washing powder. I think yeah, prefer tablet.
Yeah.
ค่ะทุกคนถึงแคมป์แล้วนะคะก็ได้ผงซักฟอกแล้วเดี๋ยวจะไปซักผ้ากันนะคะ ที่แคมป์นี้นะคะก็มีที่จอดจักรยานด้วยนะคะอยู่ตรงนี้นะคะคือว่า Bike Rack Hello.
Hi.
Can I have the token for the laundry place?
Yes, you can. A pound each.
Okay.
So how many do you want? You need four for a wash and two for a dry.
Just the wash, please.
So that's £4, please.
£4.
That's four. Thank you. Thanks very much.
Thank you.
Okay, just for the wash there, not the dry.
Yeah. So you got your drying.
เราต้องไปแลกเหรียญเครื่องซักผ้าก่อนนะคะ 4 ปอนด์นะคะ จ่าย 4 ปอนด์ 4 4 16 ก็ประมาณ 160 บาทนะคะสำหรับเครื่องซักผ้า 1 รอบ เราไปนี่นะคะ ตรงนี้มีห้องซักผ้านะคะ ฝั่งทางนู้นก็เป็นห้องล้างจาน เดี๋ยวเข้าไปในห้องซักผ้ากัน โอเค ผ้านี่ก็ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะคะ คิดว่า เต็มถุงเลย อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้า ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยปิดนะคะ เหรียญที่แลกมาแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญของเขาเดี๋ยวเราหยอดเข้าไปนะคะ 4 ปอนด์ ใช่แล้ว 2 3 4 โอเค เริ่มได้ตรงไหน น่าจะกดตรงนี้ใช่ป่ะ ดูเวลาแล้วน่าจะใช้เวลาประมาณ 26 นาทีนะคะ ในการซัก ในระหว่างที่รอให้ผ้าซักเสร็จนะคะ มาดื่มไวน์กันค่ะ ชนแก้ว อาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ ก็คือน่องไก่นะจ๊ะ น่องไก่บาร์บีคิว ถ้าทุกคนเห็นทางนู้นนะคะ กำลังยืนคิวอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็มี fish and chip นะคะ เข้ามาบริการให้ แต่ว่าเราไม่ได้สั่งนะคะ เพราะว่าคิวยาวมากๆเลย เดี๋ยวเราจะย่างไก่กินกันเองนะคะ แล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆอยู่ตรงนี้นะคะ หุงเองจากเตาถ่าน ตักไม้ ตักไม้ Give you three then. สิ่งเดียวที่ลืมก็คือน้ำพริกนะคะ ลืมเอามาด้วย ไม่เป็นไร ข้าวแล้วก็ไก่ย่างนะคะทุกคน แล้วก็สลัด Want some more rice?
There we go. Tastes alright, actually.
ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย